แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เราจะมาอัปเดต โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ล่าสุดวันนี้มีการประชุมบอร์ดไปนะคะ โดยล่าสุดความคืบหน้านายกรัฐมนตรี เผยบอร์ดนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมีมติ ตั้งอนุกรรมการศึกษาข้อเสนอแนะและความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกา ปปช.กำหนดกรอบเวลา 30 วัน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ 1/67 นะคะ การประชุมคณะกรรมการนโยบายทั้งคณะในวันนี้ที่ประชุมรับทราบถึงหนังสือของคณะกรรมการกฤษฎีกา และข้อเสนอแนะของปปช.ที่ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาและปปช.ได้มีข้อเสนอมา โดยคณะกรรมการนโยบายมีมติให้ดำเนินตามข้อหารือของคณะกรรมการกฤษฎีกา และข้อเสนอแนะของปปช.นะคะ โดยการตั้งคณะทำงาน มอบให้ฝ่ายเลขานุการรวบรวมข้อเท็จจริงตามข้อสังเกตต่างๆ มอบหมายกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อขยายขอบเขตการพัฒนา เพื่อเกิดความโปร่งใสและป้องกันการทุจริต ในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อให้เป็นไปตามข้อสังเกตต่างๆ โดยที่ประชุมมีมติตั้ง อนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำอาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ โดยมีการตั้งคณะกรรมการชัดเจน มีบุคคลที่มีส่วนร่วม มีคณะกรรมการทุกคนเห็นด้วยกับรายชื่อของคณะกรรมการ ซึ่งคณะกรรมการด้านต่างๆจะเริ่มดำเนินการโดยทันที โดยคณะทำงานด้านการรวบรวมข้อเท็จจริงได้กำหนดระยะเวลาไว้ 30 วัน เมื่อเสร็จสิ้นจะมีการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายอีกครั้ง เพื่อนำข้อเสนอแนะของปปช.เข้าประชุมอย่างเป็นทางการและพิจารณาเดินหน้าโครงการเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าคณะกรรมการหลายท่าน เช่น ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าเพิ่งเห็นข้อสังเกตจากคณะกรรมการกฤษฎีกาและปปช.ในรายละเอียดวันนี้ โดยต้องขอไปพิจารณาศึกษาก่อน ซึ่งตนยืนยันว่า ได้ให้ท่านไปศึกษาให้เต็มที่และพิจารณาตามข้อเท็จจริง มีข้อสังเกตมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็ให้บอกมา โดยในที่ประชุมมีการเสนอให้ทุกภาคส่วน ได้มีการถกเถียงกันในวงกว้าง ไม่ใช่แค่สำนักงบประมาณกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่รวมไปถึงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมาให้ข้อมูลของสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน ที่ประชุมวันนี้ชัดเจนมีการพูดคุยกันในวงกว้างและไม่มีการตัดการประชุม คณะกรรมการที่อยากจะเสนอแนะ ได้มีการพูดคุยกันอย่างครบถ้วน แต่ว่าข้อมูลของปปช.เพิ่งมาถึงมือหลายๆข้อมูลเป็นข้อมูลลับ ซึ่งวันนี้ได้มีการเปิดเผยข้อมูล กรรมการหลายท่านได้ขอนำข้อมูลไปศึกษา ซึ่งตนก็ยินดีเพราะเป็นเรื่องสำคัญที่คณะกรรมการต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ครบถ้วนและเป็นนโยบายสำคัญสำหรับข้อเสนอแนะของปปช.ที่แนะให้ใช้งบประมาณปกติในการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่มาจากพรบกู้เงินนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทุกอย่างจะพิจารณาใหม่หมด ให้คณะกรรมการได้เสนอแนะในวงกว้างมีการพูดคุยถึงสภาพเศรษฐกิจโดยรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อ GDP ที่ต่ำกว่าปกติดอกเบี้ยหลายๆเรื่องรัฐบาลให้ความสำคัญอย่างมากซึ่งทางคณะกรรมการบอกว่าต้องมีการนัดประชุมอีกครั้งเพื่อความโปร่งใสและทุกฝ่ายจะได้มีการเสนอแนะอย่างชัดเจนส่วนความรู้สึกประชาชนที่จะต้องรออีก30วัน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นข้อเท็จจริงเพราะถ้าต้องเร่งก็จะมีข้อสังเกตว่าเรื่องของการกระทำไม่ถูกต้องหรือเปล่าเราเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้แถลงสถานการณ์จากกระทรวงพาณิชย์ว่ากำลังซื้อหดจะมีการช่วยพยุงราคาค่าครองชีพต่างๆถ้ามัวแต่ทำเรื่องเก่าๆโดยตลอดก็จะเข้าไปสู่วังวนเดิมๆเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ถ้าต้องช้าไปเพื่อความถูกต้องเพื่อได้รับความคิดเห็นในวงกว้างตนเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องและจำเป็นสำหรับปี 67 จะเกิดโครงการนี้ขึ้นได้หรือไม่นั้นหากผลการศึกษาออกมาว่าสามารถทำได้ไทม์ไลน์จะเลื่อนออกไปจากเดิมหรือไม่หรือหากผลการศึกษาออกมาว่าไม่ควรกู้เงินก็อาจจะเลื่อนไปเป็นปีงบประมาณ 68 เลยหรือไม่นั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คิดว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นเป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะขึ้นอยู่กับข้อสรุปว่าเป็นอย่างไรจะต้องรับฟังความคิดเห็นคณะกรรมการก่อนว่าจะมีวิธีไหนอย่างไรตนยังไม่ได้บอกว่าไทม์ไลน์จะขยับล่าช้าออกไปเพราะขณะนี้ยังอยู่ในกรอบเวลาของการศึกษาและอีก30วันยังอยู่ในเงื่อนไขส่วนแผนการกู้เงิน 500,000 ล้านบาทออกเป็นพรบกู้เงินหรือไม่ก็ต้องรอฟัง ทั้งนี้นะคะผู้สื่อข่าวได้ถามว่าที่ใช้คำว่าช้าแต่ชัวร์คือได้ชัวร์ใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีตอบว่าค่อนข้างเป็นไปได้ ไม่แน่ใจว่าจะช้าหรือเปล่าเพราะตอนนี้ยังไม่ทราบว่าข้อเสนอแนะคืออะไรถ้าทุกคนออกมาว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเป็นเรื่องที่เศรษฐกิจอยู่ในวาระ critical แล้วและมีคณะกรรมการที่ตั้งมาแล้วทุกภาคส่วนสบายใจว่าสามารถกำกับดูแลเรื่องนี้ให้มีความโปร่งใสได้คณะกรรมการที่ต้องรับผิดชอบในหน่วยงานนั้นต้องตอบคำถามพี่น้องประชาชนให้ได้หากสามารถอธิบายได้เชื่อว่าก็น่าจะเดินต่อได้เร็วทั้งนี้นะคะผู้สื่อข่าวถามต่อว่าต้องมีการทบทวนกรอบการแจกเงินดิจิทัลหรือไม่นายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบว่าได้มีการทบทวนแล้วถ้าย้อนไปตั้งแต่ต้นหลายท่านแนะนำมาว่าอย่าแจกคนรวยซึ่งได้ถามกลับไปยังคนที่แนะนำว่าบอกผมหน่อยว่าคนรวยคือเงินเดือนเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครบอกเราเองก็ไม่คิดว่าคนรวยคือเงินเดือน 70,000 บาทผมก็ถูกต่อว่ามาว่า 70,000 บาทก็ยังมีหนี้ล้นพ้นตัวอยู่ผมไม่ใช่คนรวยผมอยากได้ ฉะนั้นจะให้ผมตัดตรงไหนนโยบายทีแรกได้บอกว่าเราแจกทุกคนที่อายุ 16 ปี พ่อบอกว่าผมรับฟังความคิดเห็นมาบอกว่าให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางบอกผมหน่อยให้เป็นเอกฉันท์เลยแล้วมาพูดคุยกันดีกว่านี่คือแถลงจากนายกรัฐมนตรี ในการประชุมบอร์ดนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ